กับสวิตอยู่
วันนี้เราพาทุกท่านมาชม การหาปลา แบบพื้นบ้านสไตล์เด็กๆนะครับ นี่ หาปลา บ้านเราแท้ๆ เอาคู่ไปนี่จับได้แล้วนะครับ
มานี่อันนั้นนะ
เอาหล่นออกมาตัวหนึ่งแล้วนี่
จับอยู่หลังนั่น
ข้างหลังตัวหนึ่ง อ้าว
เฮ้ยไปใหญ่อ่ะมึงมามุดมากู
โอ้หลายเด้นี่หลายเด้นี่ โอ้บ่ธรรมดา หาปลาบ้านเฮา
ไปลงไปเลยมัน ลง
โอ้ยไปดีดหัวปลาอีกบ่เนี่ย มันสิจื้อบ่ นี่เห็นบ่ เล่นจังซี่หาเล่นยากเนี่ยในกรุงเทพบ่มีเด้จังซี่ อ้าวสไลเดอร์ สไลเดอร์ขี้ตมอยู่บัดนี้ เออเอาทั้งพุ่นสไลเดอร์เป็นบ่ล่ะขี้ตมนี่ โอ้นี่ใส่ชุดแบบนี้รับรองยุงไม่กัด
โอ้ปลาดุก
ใจ
ว้ายกูจับปลาเสื่อมยางเต็มหัว
ให้มันอยู่หนองมันเนี่ยตาม โอ้ มันคือสวิงแล้ว เอา
นี่ก็คือวิธีการหาปลา จับปลา ถ้าจะได้เยอะอยู่เด้นี่ เนี่ยดูมาดู นี่ก็คือ <laughs> เสบียงเสื้อผ้าที่ได้ถอด รถก็มีอยู่หลายคัน มาหาปลากันนะครับ สนุกนะครับตอนเด็กๆแบบนี้ ดูแล้ว หาปลาแบบนี้ได้ยาก นะครับทุกวันก็ยังมีกันอยู่ ในช่วงเดือนนี้แหละครับจนถึงเดือน มีนาเมษาก็จะมีการ สวิตปลา ก็จะมีการลงแขกกันอย่างนี้แล้วก็ตกตอนเย็นก็จะมีการ กิน เลี้ยงกัน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมเด็กๆก็จะมีกันเยอะ ที่มาช่วยกันจับนะครับ นี่ก็เป็นเด็กนักเรียน เอาละครับ วิถีชีวิต เด็ก เด็กบ้านนอก อย่างเรา ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ